นี้ อ่า แอดเพียงนะครับ นะมันเป็นมาลักษณะนี้จริงๆเราก็พูดได้แค่นี้นะครับเออพูดอย่างอื่นเราก็คงจะไปพูดเยอะไม่ได้หรอกนะครับ ก็แต่เขามีความเต็มใจให้เงินของเขาอะนะ เงินของเขาเราจะไปว่าอะไรได้นะครับเราก็ได้แต่นะ ให้ เอฟ ซี ดูคลิปดูโฆษณา ช่วยซื้อสินค้า ค่าคอมมิชชั่น ใช่ไหมเสียดายแทน เอฟ ซี เสือพาไปพูดแค่ สองสามเดือน ก็เกิดเรื่อง <laughs> เกิดเรื่องเลยเหรอ เออก็ดูกันต่อไปนะครับ เอฟ ซี แอดก็บอกแล้วทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวต้องใช้ บทพิสูจน์ก็คือ กาลเวลานะครับอืม ก็โง่ทำไป ไม่ไปช่วยญาติตัวเองก็นั่นน่ะสินะครับ อันนี้เราก็ช่วยไม่ได้นะเราพูดไปแล้วเราก็พยายามจะพูดเรื่องพวกนี้จังเลยพูดจัง แต่ถ้าเขาไม่ฟังเราก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกนะครับก็ตาม เอาเอาที่สบายใจดีกว่านะเอาเอาที่สบายใจเลยเอาตามนั้นไป มันมีจริงๆคุณการจะเอ่อ คุณสุการนะครับคุณสุกัญญานะมันมีจริงๆมันมีแบบนี้จริงๆเอาง่ายๆมันมีแบบนี้จริงๆมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่นานนมนานมาแล้ว นะ มันมีแบบนี้ เหมือนรัฐบาลซื้อของเลย <laughs> นะ เหมือนรัฐบาลซื้อของเลยมีแบบนั้นแหละเออ แล้วก็คนที่ตกเป็นเหยื่อใคร เอฟ ซี หรือแม่แม่เขานั่นแหละ ตกเป็นเหยื่อ นะ ใครจะหาว่าแอดไปพูดมูลงมูลี่ก็แล้วแต่นะ แอดพูดในหลักในความเป็นจริง พูดในหลักความเป็นจริงที่เรารู้มาแบบนี้ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น เออ มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว การจัดซื้อจัดจ้างเราทำไมจะคำนวณไม่ถูกนะ เราคำนวณได้อยู่แล้ว นะมันมีจริงๆแล้วฝั่งตรงข้ามมันยังคิดว่าโอ้โหให้กันขนาดนั้นเฉลือเขาว่า <laughs> เออเขานึกว่าให้ทีละพันสองพันมันไม่ใช่ ให้กินเปล่านะเป็นแสนๆนะ อันนั้นนะเขารวยจริงเราก็ต้องยกให้เขาสิเขารวย เออบางคนก็ไม่รวยนะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีก็ไม่รวยก็มี นะอันนี้ก็น่าสงสารเขา บางคนให้จนหมดตัว ให้จนลูกไล่ไปอยู่วัดอ่ะ เอฟ ซี นะมีมาแล้วไม่ใช่ไม่มีมีมาแล้ว ให้จนลูกๆโกรธอ่ะลูกๆโกรธมากว่าแม่ทำไมต้องเอาเงินเอาเงินไอ้ เก็บไว้เนี่ยเอาไว้เกษียณตัวเองเนี่ยเอาไว้เป็น หากินยามแก่นะครับหากินยามแก่ซึ่งไม่ได้เนี่ย แล้วเอาเงินไปให้คนอื่นเขา แล้วถามว่าเขาตอบแทนคุณยังไงบ้างนะเขาไม่ได้ตอบแทนอะไรเลยเขาก็เฉยๆนะ คุณไม่ให้เขาเขาก็เลิกพูดเลิกคุยกับคุณ เนี่ยเขาตอบแทนด้วยวิธีแบบนี้ นะ ลูกก็โมโหนะครับลูกๆแม่ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็โมโหเขาก็ให้ไปอยู่วัดนู่น <laughs> น่าสงสารแท้แอดบอกได้เลยนะเรื่องนี้มันไม่ใช่น่าขำหรอก น่าสงสารมาก เขาผิดพลาดเขาคิดว่า YouTube จะมาเลี้ยงเขามั้งยามแก่เฒ่า นะเขาก็เลี้ยงครอบครัวเขาสิเขาจะไปเลี้ยงทำไมคนอื่น เออเขาก็เลี้ยงครอบครัวเขาสิเขาจะเลี้ยงทำไมคนอื่นถูกไหมล่ะเขาก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเขาแหละ เออเลี้ยงคนอื่นไม่ใช่ ญาติก็ไม่ใช่ไม่รู้จักกันเป็นทางการเท่าไหร่นะครับ แค่รู้จักกันในช่องแค่นี้เองนะ คุณก็ให้ใจขนาดนั้น หมดแล้วก็หมดเลยไง ตังค์มันหมดง่ายจะตายคุณให้เขาทีเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ย เออซื้อสร้อยซื้อทองคำซื้อ ของข้าวของให้เขาจีปาถะนะครับมันจะเหลือที่ไหนเรา <laughs> เก็บไว้เอาไว้รักษาตัวเองยามแก่เฒ่าก็ไม่มีนะครับ เออทำยังไงล่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้อง จำยอมครับนะ ก็นั่นแหละเขาให้เราก็ไม่ได้คืนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้คืนที่ไหนล่ะ <laughs> นะ เออ ลิเกเลยใช่ไหมนั่นแหละเป็นสไตล์คล้ายๆกันนะธนันแบบนั้นเลยอันนี้มันเราพูดในหลักความเป็นจริงนะ ที่มี เอสจะบอกชื่อ มันก็ดูกระไรอยู่นะเดี๋ยวหาไปทับถมกันนะครับมันเป็นแบบนั้น จริงๆมีเยอะ แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยใจดีจริงๆเยอะแม่เยอะมากเยอะจริงๆเราก็เห็นแบบนั้นแหละจริงๆอันนี้เข้าใจเขาได้นะแต่ว่าเราทำช่วยเขาไม่ได้เราก็น่าจะพูดแบบเนี้ย เออ ขนาดพูดอย่างนี้เขายัง ยังช่วยอยู่เลยก็ไม่เป็นไรไงเขามีตังค์เยอะก็ให้เขามาแบ่งปันกันไปบ้าง มีตังค์เยอะก็แบ่งปันไป ไม่ว่ากันก็ได้บุญไปแล้วกันนะเออทำอะไรก็ได้บุญทั้งนั้นแหละนะ โอ้เชียงใหม่นะครับสวัสดีครับผม อ่า ทำแบ่งปันก็ได้ไปไม่เป็นไรนะใครได้มากก็บุญวาสนาเขาแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้เขามีวิธีการพูดยังไงก็ไม่รู้นะแอดบอกเลยนะแอดก็ไม่รู้แอดก็ยังหาวิธีพูดแบบนั้นไม่ได้แอดไม่เคยมี ไม่เคย เออไม่รู้เขาใช้คาถา แอดว่ามันมีคาถาอันหนึ่งนะครับที่สามารถจะให้ทำให้คนเนี่ยหลงไหล ทำให้คนเนี่ย นะครับหลงเชื่อได้คาถามีอยู่อย่างหนึ่งนะ คือคาถาหมากินความคิด อ่าเห็นไหม คาถานี้ถ้าเจอกับใครรับรองนะมีเท่าไหร่ก็หมด คาถาคาถาหมากินความคิด บอกได้เลยนะท่านั้นนะ โดนเข้าไปแล้วเนี่ย ไม่มีความคิดใดๆทั้งสิ้น ให้อย่างเดียวครับท่าน เออ ก็เขาก็พอมีพอใช้เฉยๆ เอฟ ซี ไม่ได้เยอะ คือแอดประเมินประเมินราคาที่เขาให้ตรงนี้นะประเมินราคาที่เขาให้ตรงนี้เนี่ย แอดประเมินดูแล้วมันไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่าก็เป็นถามว่าเป็นแสนไหมน่าจะน่าจะได้เป็นแสนนะได้อยู่ ให้ก่อนหน้านั้นมาก็เยอะเยอะอยู่ เดาๆว่าน่าจะแสนสองแสนนะสองแสนสามแสนไม่คงคงประมาณนี้มั้งนะครับ เขาก็สายเปย์เปย์ทุกรูปแบบ ใจนี้ยิ่งกว่าแม่น้ำ <laughs> นะ เออมาถึงก็มาเลี้ยงเลี้ยง YouTube เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ให้ให้ช่องที่เขาโปรดปรานให้ให้ไม่ยั้งซื้อทองแจกโอ้โห ยิ่งกว่าต่อยมวยแล้วได้ทองอีก เอฟ ซี นะ <laughs> เออให้ ใช่เขาเป็นอย่างนั้นน่ะให้จนหมดอ่ะ ให้จนไม่เหลือกลับไปบ้าน ลูกหลานก็โมโหไง เออแม่ แม่ญาติเขาเนี่ย เขา ให้ขนาดเนี้ยไม่คิดถึงตัวเองในยามอนาคตข้างหน้านะในยามบั้นปลายชีวิตเขาไม่ได้คิดถึงว่า ใครเขาจะมาเลี้ยงเขาบอกมีตังค์แล้วไปให้คนอื่นลูกหลานเขาก็ไม่ใช่ ลูกหลานเขาก็ว่าเอา เขาไล่ไปอยู่วัดนู่น ไล่ไปเลยไปอยู่วัดไป เออไปบวชชี <laughs> โอ้ชีวิตนะโคตรรันทดเลยนะ รันทดจริงๆไปบวชชีหนีช้ำไปเลยนะเออ ไปอยู่วัดก็สบายไม่ต้องใช้ตังค์เลยนะกินข้าววัดอยู่กับวัด ทำบำเพ็ญเพียรไปนะครับนะปรงปรงชีวิตไปนะครับ ของทุกอย่างนะครับไม่ใช่ของเราของนอกกายนะครับ ถามว่าไม่ตายล่ะก็หายากนะ <laughs> หายากนะถ้าไม่ตายก็หายาก เพราะฉะนั้นมันหมดแล้วเนี่ยมันก็หมดเลยมันไม่มีทางหวนกลับมาหรอกถ้าเราไม่ขยัน แล้วแล้วปูนนั้นด้วยจะไปขยันได้ยังไงอายุก็ไม่ใช่น้อยจะไปทำอะไรได้ไม่ใช่เด็กๆนี่ ยี่สิบ อายุยี่สิบสามสิบที่ไหนล่ะใช่ไหม เขาไม่เอาแล้วเขาไม่รับแล้วนะครับ เออก็จะหาเงินมันลำบากพอเงินหมดไปแล้วมันจะหาต่อทุนเนี่ยยากมากแอดบอกได้เลย ชีวิตเขาก็ เข้าสู่ ในสภาวะจำศีลนะครับเออจำศีลยาวเลย กรรมจริงๆบาปกรรมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ใช่ครับ ลูกเขาให้แม่ เขาให้แต่แม่ มาให้คนอื่น ก็เขาคงจะสะสมมาเก็บมาไว้ตั้งนานๆแล้วนะเอาพูดง่ายๆเขาเก็บสะสมเข้ามาทั้งชีวิตเขาอะนะ อาจจะสองสามแสนสี่ห้าแสนอะไรแล้วแต่นะครับเขาก็เก็บสะสมมา พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเขาทนไม่ได้นะเขาทนไม่ไหว เขาเห็นก็ต้องช่วยเหลือนะครับแต่เขาช่วยเหลือเกินเกินกำลังเกินไป เออเกินกำลังเกินไป ถ้าไม่มีตังก็อย่า ยากเหมือนกันนะครับ เออ ใช่ครับมันต้องมีตังค์ถ้าคนรวยมันไม่มีปัญหาหรอกแอดว่า คนรวยเนี่ยให้เท่าไหร่เขาก็คงไม่จนหรอกนะครับถ้าคนเขาประเมินกำลังตัวเองได้ว่าเอ้ยเขามีเงิน สิบล้านเนี่ยให้สักล้านสองล้านก็คงไม่เป็นไรนะนะ <laughs> นะได้ได้ได้ชื่อเสียงได้อะไรด้วยนะครับเออไม่มีปัญหา แต่บางคนมันไม่ใช่ไงเออบางคนไม่ใช่แบบนั้น ใช่น่าสงสารนะครับน่าสงสารหมดหมดอ่ะ ไม่มีบำนาญไม่มีบำเหน็จใดๆทั้งสิ้นนะครับ เออ ใช่มีหมด บอกได้เลยมีหมด ถ้าไม่มีตังค์แล้ว นะ มันก็ไม่มีคุณค่า บอกได้เลยไม่มีตังค์ก็ไม่มีคุณค่าหรอกคนเราอ่ะเออ เอาจริงๆ มันแน่นอนอยู่นี้ก็รู้อยู่แล้วว่าที่นี่นะ ก็บอกแล้วเรื่องสร้างภาพนะเขาเก่ง <laughs> ขอให้บอกเถอะนะ เรื่องการสร้างภาพนะเขาถนัดแอดยังไม่เป็นเลยมาใหม่ๆแอดไม่เป็นเฮ้ย มันสร้างกันยังไงวะสร้างแบบไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่เคยนะ เออเรามันเป็นคนโง่ไง เราเป็นแบบนี้ไงเราถึงพูดไง บางคนเขามันไม่ใช่อย่างนั้น เวลาเขาจะไปทำ อ่าหน้าบ้านทำความสะอาดกวาดพื้น กวาดพื้นทำนู่นทำนี่อะไรของเขาไปเนี่ยนะ เขาก็จะเอากล้องไปตั้งไลฟ์สด แล้วเขาก็กวาดเขาไปกวาดไปแล้วก็กวาดมาเออรดน้ำต้นไม้ อ่ารอบบ้านช่างใหญ่ก็รดน้ำไป ลากสายยางไปรดน้ำนู่นนั่นโอ้ยทำทุกวัน ถามว่าต้นไม้ที่อยู่บ้านเขาล่ะที่เขาพักอยู่ล่ะตายครับ เอฟ ซี ตายน้ำไม่เคยลดเลย <laughs> นะ มันมีไม่กี่ต้นแต่มันก็ตายอ่ะขยันหน่อยก็ได้กันลดของตัวเองด้วยนะก็ไม่ทำแอดเห็นมายืนยืนตายอยู่ เออ แอดไม่อยากจะถ่ายทำเรื่องแบบนี้นะบอกตรงนะเออมันเหมือนเป็นการประจานกันเกินไปคุณไปสร้างภาพตรงนู้นทำไม คุณก็สร้างทำทีเดียวให้มันหมดไปสิเออขยันก็ขยันของเราดูคือหลอกให้ตายใจไปก่อน หลอกให้หลงเชื่อในภาพรูปลักษณ์ภาพเสียงนะครับหลอกไปก่อนพอได้พอได้ปุ๊บค่อยไปอีก step หนึ่งค่อยๆขึ้นไปทีละ step step เชื่อ step แรก สร้าง step สองก็เชื่อ step สอง สร้าง step สามก็เชื่อที่ step สามมันจะเป็นแบบนั้น พอเราซื้อเชื่อในถึงที่สุดแล้วเราก็เลยมั่นใจคนนี้แหละ ใช่เลยใช่เลยคนนี้ ใช่เลย เอาไป มา บอกเลขบัญชีมาเดี๋ยวแม่จัดการโอนให้ ลูก แม่สงสารลูกนะ ลูกเอาไป เออ ลูกขาดอะไรอยู่ตอนนี้เดี๋ยวแม่จัดให้ มันก็มีอย่างนั้นอยู่แล้ว บางคนเขาก็เล็งแล้วเล็งอีกว่าจะช่วยใครเล็งแล้วเล็งอีก อ่าเล็งจนกระทั่งว่าอ่ะเอาละคนนี้แหละแต่เขาก็ผิดพลาด ซึ่งเขาช่วยคนผิดมาก็เยอะ เยอะมากช่วยคนผิด คิดว่าถูกแล้วคิดว่าจริงดีแล้วได้แล้วแต่ไม่ใช่ เออ กลับมาช่วยซาตานในคาบของคนดีนะครับ ใช่ครับผมก็ต้องเชื่อคำสิเขาขึ้นเป็นทีละ step พอได้พอได้ step แรกแล้วถูกไหมล่ะ พอแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีเขาเชื่อแล้ว step แรก step สองก็เริ่มแผนการต่อไป นะ เริ่มบีบน้ำตา นะเริ่มพูดความทุกข์ยากของตัวเองเห็นไหม <laughs> เออนะ สร้าง story ขึ้นมา เออ แม่แม่ก็เชื่อเข้าไปอีกนะก็เลยคำพูดนะนะเชื่อเข้าไปอีก โอ้แกทำไมลำบากแท้ แกมาอยู่กับลุงป้าแล้วมาให้กำลังใจลุงป้าแล้วแกจะกินอะไร นะเออเห็นไหม อ่าเขาบอกว่าหนูก็อยากจะทำนู่นทำนี่แหละแต่มันไม่มีงบไม่มีงบประมาณ ไม่มีนู่นนี่ขอแม่ช่วยอ่าเอา งบประมาณมาทำลงทุนตรงนี้หน่อยนะเออแม่มามาช่วยหนูหน่อยหนูก็เดี๋ยวหนูจะทำขายของตรงนี้แหละนะครับได้เครื่องจักรเครื่องอะไรมา ทำนู่นทำนี่ก็ว่ากันไป เออหลายหลายคนนะครับไม่มีเครื่องมือมาเลยแม้แต่อย่างแต่จะมาทำ อาทำมาหากินที่นี่แต่ไม่มีอะไรเลย มีกระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียวมา เออก็ดูเอามันมีอย่างนั้นก็มี บางคนก็มาโดยมาหลอกเอาอย่างเดียวก็มีก็คือมาถึงก็จะสร้างนู่นสร้างนี่ มีงบประมาณเล็กๆน้อยๆแหละมาสร้างสร้าง นะสร้างก็เดี๋ยวเขาบอกก็จะขายนู่นขายนี่พอสร้างเสร็จแม่งไม่ขายครับมันขายบ้านไปเลย ขายบ้านทิ้งไปเลยกำไรโอ้โหนะครับประมาณสองเท่าตัว ไม่ขายได้ยังไง ปั่นราคาขึ้นขนาดนั้น เอฟ ซี ลองไปลากดูเก่าๆเถอะนะครับที่แอดพูดมาเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากตรงนี้ไปเท่าไหร่หรอกมันเป็นอย่างนั้นมาจริงๆ